สรุปตารางเงินเข้าเดือนตุลาคมม33 ม39 ม40เฉพาะกลุ่มนี้เงินเข้า 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มเปราะบาง เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้พิการ คนละครึ่งเฟส 3 เงินเข้า 1,500 บาท และ 3,000 บาท ยิ่งใช้ยิ่งได้ เยียวยาอื่นๆนะครับ ในคลิปนี้ครับผมจะพูดถึงการสรุปนะครับ ว่าตารางเงินเข้าในเดือนตุลาคมในโครงการที่ผมได้ไล่มานะฮะเรามาดูกันครับว่าในวันไหนผมจะ อธิบายเป็นเรียงแต่ละวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ภายในเดือนนี้นะครับ ภายในสิ้นเดือนตุลาคมเลยนะครับ ว่าจะมีการให้เงินในอะไรบ้าง แล้วใครจะได้เงินตรงไหนบ้างครับ ผมจะไม่ได้เรียงตามแต่ละโครงการนะ ผมจะเรียงตามวันที่ได้เงินนะครับเอาโอเค เรามาดูกันเลยนะฮะ วันที่1นะครับผมตุลาคมนะครับ จะได้เงินคนแรกเลยครับ โครงการคนละครึ่งในเฟสที่3ครับ สำหรับคนที่ได้เงินไปแล้วนะฮะ 1,500 บาทนะครับ คนเก่านะฮะคนเก่าได้ 1,500 บาทไปแล้ว คุณจะได้เพิ่มอีก 1,500 บาทนะครับ เข้าแอปนี่นะฮะนี่คือกลุ่มคนเก่านะจะได้เพิ่มอีก 1,500 บาท เข้าแอปเป๋าตัง G Wallet โครงการคนละครึ่งนะครับ คุณก็สามารถไปใช้จ่ายโดยเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถใช้จ่ายได้เลยนะครับ ในโครงการคนละครึ่งจะได้ในวันที่ 1 ตุลาคมเลยนะครับ ตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ อันนี้ก็คือกลุ่มคนเก่านะครับ ถ้าคนใหม่เนี่ยจะได้เงิน 3,000 บาท คนใหม่ที่นี้หมายถึงว่าคุณสมัคร นะคนละครึ่งเฟส3นะครับ ในวันที่ 1 ตุลาเป็นต้นไปนะ 1 ตุลาเป็นต้นไปเนี่ยคุณก็จะได้เงินรวดเดียวเลยครับ 3,000 บาท จากปกติแล้วเนี่ยจะได้ 1,500 บาทนะครับ2งวดนะครับ อันนี้เนี่ยจะได้รวดเดียวเลย 3,000 บาท ถ้าเป็นคนใหม่นะ คุณจะได้ 3,000 บาทครับ ดังนั้นครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะสมัครคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ก็สมัครได้เลยนะครับ สามารถดูวิธีการสมัครได้นะ หลังวิดีโอนี้เดี๋ยวผมใส่วิธีการสมัครเอาให้คุณไว้นะครับ แต่คนที่จะเข้าคนละครึ่งได้จะต้องไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ต้องไม่มีโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษนะครับ คือ เป็นโครงการที่ใช้บัตรประชาชนนะครับ ได้เงินเหมือนโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ อันนี้ก็คือคนละครึ่งในเฟสที่ 3 ครับ 1 ตุลาคมได้ 1,500 บาทนะครับ ต่อมาครับ วันที่ 1 ตุลาคมเหมือนกันครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเนี่ยได้รับเงิน 2 รายการนะครับ ดังต่อไปนี้ รายการที่ 1 ครับ รายการซื้อของกินของใช้จำนวน 200 หรือ 300 บาท ใช้ได้เฉพาะร้านค้าประชารัฐเท่านั้น คนละ 200 บาทต่อเดือนเนี่ยสำหรับผู้ที่มีรายได้ 30,000 บาทต่อปีนะครับ แต่ไม่เกิน 100,000 บาท คนละ 300 บาทต่อเดือนเนี่ยแบ่งตามเกณฑ์รายได้ครับ ผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า 30,000 บาทต่อปีนะครับจะได้ 200 300 ขึ้นอยู่กับรายได้คุณนะครับ ถ้า 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีเนี่ยก็ได้ 200 นะครับ ถ้ารายได้น้อยกว่า 30,000 ต่อปีก็ได้ 300 ต้องใช้จ่ายให้หมดทุกๆเดือนครับ ไม่สมทบในเดือนต่อไปนะครับ อันนี้คือรายการที่ 1 ที่เข้า 1 ตุลาคมของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ ต่อมาครับ รายการที่2ครับเงินเยียวยาพิเศษช่วยเหลือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศได้คนละ200 บาทใช้ซื้อสินค้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือร้านค้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส3ไปใช้สิทธิ์ยื่นบัตรและสแกนณตอนนี้ครับเงินเหลือเท่าไหร่เงินก็จะ เงินมี2ส่วนนะครับผมนะ ก็สำคัญหลักๆเลยเอาง่ายๆครับก็คือคุณจะได้เงินครับในวันที่1ตุลาคมจำนวน200บาทอีกรายการหนึ่งจากปกติเนี่ยได้ไม่200ก็300นะครับคุณจะได้เพิ่มอีก200บาทเป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจบไปนะครับ นี่ก็คือเป็นเงินอีกส่วนหนึ่งนะ ไอ้ตรงนั้นไม่ต้องสนใจสนใจแค่ว่าวันที่1ตุลาคมครับคุณจะได้เงิน200บาทนะครับโอเคต่อไปครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับวันที่1ตุลาคมเตรียมรับเงินก็คือบางคนจะรับสูงสุดถึง500บางคนก็จะรับสูงสุดถึง400นะครับโอเค ต่อมาครับม33 3940เฉพาะกลุ่มนี้เงินเข้า200บาท 5,000 บาท 10,000 บาทนะครับอันนี้กลุ่มตกหล่นนะที่7ตุลาคมกลุ่มที่เป็นม33 3940ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้เงินครับคุณจะได้เงินวันที่7ตุลาคมนี้นะรวมถึงคุณไม่ได้เงินในวันไหนก็แล้วแต่คุณจะมาได้ในกลุ่มตกหล่นกลุ่มนี้นะครับซึ่งจ่ายเรื่อยๆครับจนถึง31ธันวาคมเลยนะครับแต่ว่าวันที่7ตุลาคมนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้เงินเป็นไปได้ว่าม33 3940ที่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วได้รับสิทธิ์ ไม่ได้รับสิทธิ์แต่ได้รับสิทธิ์ในวันนี้ก็จะได้รับเงินนะครับก็คือหลักๆแล้วเนี่ยคือกลุ่มที่1คือกลุ่มไม่ได้เงิน คือได้สิทธิ์แต่ไม่ได้เงินนะครับ ได้สิทธิ์แต่ไม่ได้เงินกับ2คือกลุ่มที่ทบทวนสิทธิ์ แล้วก็สิทธิ์เปลี่ยนจากไม่ได้รับสิทธิ์เป็นได้รับสิทธิ์นะครับโอเคจะได้เงินในวันที่7ตุลาคม64ก็เช็คดูครับม33ได้2,500 บาทม39ม40ได้ 5,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นคนที่ม39ม40ที่ได้อยู่ใน10+3จังหวัดนะครับก็จะได้2เดือนคือ 10,000 บาทนะครับม33ถ้าอยู่ใน10+3จังหวัดก็ได้2เดือนคือ 10,000 คือ 5,000 บาทม33ได้2,500 บาท2,500 บาท2เดือนก็เป็น 5,000 บาทครับส่วน16จังหวัดก็ได้1เดือนนะครับโอเค ต่อมาครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับได้รับ e-voucher ของเดือนกันยายนในวันที่7ตุลาคมนะครับดังนั้นใครที่ เข้าร่วมโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ครับคุณจะได้เงินนะครับถ้ายิ่งใช้ยิ่งได้คุณจะไม่ได้คนละครึ่งนะคุณจะได้ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับ เขาให้เลือกนะฮะระยะเวลาโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เนี่ยก็คือ1กรกฎาคม2564นะครับถึง31ธันวาคม2564นะครับผม ก็คือนานมากเลยนะครับ ระยะเวลาเริ่มใช้จ่าย G Wallet นะครับเพื่อนำมาคำนวณ e-voucher 1 กรกฎาคมถึง 30 พฤศจิกายนระยะเวลาการใช้ e-voucher 7 สิงหาถึง 31 ธันวาครับได้รับ e-voucher ทุกวันที่ 7 ของเดือนถัดไปสามารถใช้สิทธิ์ได้ถึง 31 ธันวาก็คือดังนั้นครับใน e-voucher ของเดือนที่แล้วเดือนกันยายนเนี่ยก็จะเข้าในวันที่ 7 ตุลาคมครับไม่ว่าคุณจะได้ e-voucher กี่เปอร์เซ็นต์นะครับคำนวณ e-voucher ยังไงครับ คำนวณแบบนี้นะครับได้รับ e-voucher เนี่ยของ G Wallet โดยแบ่งจ่ายดังนี้จำนวน1ถึง 40,000 บาทเนี่ยได้คืน 10% สูงสุด 4,000 บาทจำนวนเงิน 40,000 ถึง 60,000 บาทได้คืน 15% สูงสุดถึง 3,000 บาทครับคุณก็ลองคำนวณดูครับว่าคุณใช้เงินไปเดือนที่แล้วเนี่ยจ่ายตังผ่านโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้เท่าไหร่ก็จะได้ voucher คืนจำนวนเท่านี้นะครับโอเคครับ ต่อไปครับ 10 ตุลาคมนะอันนี้โดยประมาณนะครับผมจะมีการจ่ายเงินนะครับให้กับเด็กทารกผู้สูงอายุและก็ผู้พิการนะครับเด็กทารก 0-6 ปีเนี่ยจะมีเงินอุดหนุนเดือนแรกนะครับเดือนแรกเกิดนะครับก็600 บาทต่อเดือนนะครับ เดี๋ยวนึงนะฮะ ผมจะเขียนอธิบายให้คุณเข้าใจง่ายๆ ก็จะเป็นเด็กแรกเกิด 0-6 ปีครับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600 บาทต่อคนต่อเดือนจนอายุครบ6 ปีนะครับอันนี้ก็จะได้ไปแล้วก็ผู้สูงอายุ60 ปีขึ้นไปครับ จะได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุครับถ้า 60-69 ปีเนี่ยได้600 70 79 ได้นะตรงนี้เดี๋ยวผมเขียนให้ชัด ถ้า 60-69 ได้600นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเอาให้ชัด 60-69 ได้600 70-79 ได้700 80-89 ได้800 90 ปีขึ้นไปได้ 1,000 บาทนะครับอันนี้คือผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ผู้พิการนะครับทุกช่วงอายุเนี่ยผู้พิการก็ 0-17 ปีได้ 1,000 บาทแล้วก็ 18 ปีขึ้นไปได้ 800 อันนี้คือเป็นวันที่ประมาณการนะเพราะว่าวันที่เนี่ยกรมบัญชีกลางยังไม่ได้บอกมาอย่างชัดเจนไม่วันที่ 8 วันที่ 9 ก็วันที่ 10 ตุลาคมครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดมีความคืบหน้าอย่างไรเดี๋ยวผมทำคลิปเพิ่มให้นะครับในระหว่างนั้นนะแต่ตอนนี้ผมให้วันคร่าวๆไปก่อนเพื่อคุณจะได้ติดตาม จะได้รู้นะครับซึ่งเงินเนี่ยก็จะ เข้านะตามปกติเลยที่คุณเคยได้รับในแต่ละเดือนนะครับอันนี้ก็คือ 10 ตุลาคม 64โดยประมาณนะต่อไปครับม33 39 40เฉพาะกลุ่มนี้เงินเข้า200 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทอันนี้คือกลุ่มตกหล่นเหมือนเดิมเลยกลุ่มที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ที่7 ตุลานะครับจะมีเข้าอีกถ้าไม่ได้ 7 ตุลาจะได้ใน 14 ตุลาคม 64 นะครับโอเคไปต่อไวๆครับ ต่อมาวันที่ 15 ตุลาคมนะครับผู้ถือบัตรที่เติมเงินเข้าบัตรและใช้เงินผ่านบัตรรูดซื้อสินค้าและบริการผ่านร้านธงฟ้าประชารัฐนะครับก็คืออันนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะหรือร้านค้าเอกชนอื่นที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มโดยรัฐจะคืนภาษีแวตให้ 5% โดยให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับซึ่งเงินส่วนนี้สามารถนำบัตรคนจนเนี่ยไปกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้าหรือร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการ ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจนนะครับและใช้จ่ายเงินซื้อของจะได้รับเงินคืนภาษีแวต 5% คืนเข้าบัตรตามยอดใช้จ่ายนะครับผมดังนี้เช่น ถ้าจ่ายผ่านบัตร100 บาทเนี่ยคืน 5% เข้าบัตรจำนวน5 บาทจ่ายผ่านบัตร500 บาทคืน 5% เข้าบัตร25 บาทจ่ายผ่านบัตร 1,000 บาทคืนแวต 5% เข้าบัตรจำนวน50 บาทนะครับ อันนี้ก็คือวันที่15 ตุลาคมนะครับจะมีเงินตรงนี้เข้าต่อมาครับ18 ตุลาคมนะครับผมจะเป็น เรื่องเดือนแรกขยายสิทธิ์วงเงินค่าน้ำและก็ค่าไฟตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงเดือนกันยายน 2565 ระยะเวลาเนี่ย12 เดือนนะครับผมค่าไฟฟ้าเนี่ยกลุ่มเป้าหมายก็คือประมาณ 1.9 ล้านครัวเรือนนะครับ1ครัวเรือนเนี่ยใช้ได้เพียง1สิทธิ์เท่านั้นวิธีการดำเนินการครับกรณีค่าไฟฟ้าใช้ไม่เกิน50 หน่วยต่อเดือนติดต่อกันเป็นระยะเวลา3 เดือนให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการที่มีอยู่ตามปัจจุบันนะครับ ตามที่มีอยู่ในปัจจุบันแต่หากใช้ไฟฟ้าเกิน50หน่วยต่อเดือนให้ใช้สิทธิตามมาตรการนี้ในวงเงิน315บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกรณีที่ใช้เกินวงเงินที่กำหนดผู้มีบัตรเป็นผู้รับภาระชำระก็คือถ้าเกิดว่าใช้เกิน315บาทต่อเดือนนะครับต่อในบ้านเนี่ยต่อเดือนก็จะต้องจ่ายเองนะครับ ต่อมางบกลางนะครับรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินเงินจำเป็นจำนวน 1.836 ล้านบาทนะครับค่าน้ำประปาด้วยนะฮะก็คือ กลุ่มเป้าหมายก็คือประมาณ 186,625 ครัวเรือนครับ1ครัวเรือนใช้ได้เพียง1สิทธิ์เท่านั้นวิธีการดำเนินการก็คือสนับสนุนนะครับค่าก็คือช่วยเรื่องค่าน้ำประปาครับวงเงิน100บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนกรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน100บาทแต่ไม่เกิน315บาทแต่ มีบัตรยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน100บาทและจะต้องชำระส่วนที่เกิน100ด้วยตนเองครับแต่หากมีการใช้น้ำประปาเกิน315บาทจะไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับค่าน้ำประปาจำนวน100บาทโดยผู้ที่มีบัตรจะเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมดก็คือเขาขยายให้ใช้ได้จนถึงห้ามเกิน315บาทนะครับแต่ถ้าไม่เกิน100บาทเขาจะจ่ายให้ถ้าเกิน100บาทสิ่งที่เกินมา เนี่ยจะต้องชำระส่วนที่เกิน100บาทด้วยตัวเองนะครับโอเคนี่ก็คือช่วยเรื่องค่าน้ำประปานะครับ ต่อไปครับผมม33 39 40เฉพาะกลุ่มนี้เงินเข้า 2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทก็คือเหมือนกับ7ตุลาคมนะครับกลุ่มเดียวกันเลยจะได้เงินในวันที่21ตุลาคม64อีกนะครับ ต่อไปครับ วันที่22ตุลาคมครับขยายเบี้ยความพิการถึงกันยายน65นะครับสำหรับเบี้ยความพิการเนี่ยที่เดิมในบัตรที่เติมในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรคนจนทุกวันที่22ของเดือนและสิ้นสุดไปในเดือนกันยายน64นะครับล่าสุดครับคณม.ได้มีมติอนุมัติขยายสิทธิ์เบี้ยผู้พิการในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ200 บาทถึงเดือนกันยายน2565และรับเบี้ยความพิการจากจำนวน800 บาทต่อคนต่อเดือนเนี่ยเป็นจำนวน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนนั้นรวมในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ200 บาทครับสำหรับคน ที่พิการนะที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจะต้องผ่านคุณสมบัติการลงทะเบียนเพื่อ สวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือ22ตุลาคมนะครับนะจะเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับขยายเบี้ยความพิการนะครับผมอันนี้ก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้แล้วก็ที่มาของกรมที่มาทั้งหมดเนี่ยของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มาจากกรมบัญชีกลางนะส่วนโครงการคนละครึ่งแรงต่างผมก็ สรุปมาให้นะครับจากหลายๆโครงการจากข้อมูลที่ผมได้รับมานะครับเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแม่นยำแน่นอนนะฮะรวมถึงยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วยและโครงการอื่นด้วยนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามีโครงการมีแล้วก็มีไม่พอนะครับมีโครงการอื่นอีกนะครับผมจากนี้นะฮะเดี๋ยวต่อไปก่อนนะครับ ต่อมาครับม33 39 40เฉพาะกลุ่มนี้เงินเข้า2,500 บาท 5,000 บาท 10,000 บาทกลุ่มตกหล่นนะครับเหมือนเดิมเลยกลุ่มเหมือน7ตุลาเลยครับตอนนี้วันที่28ตุลาคมจะได้เขาจ่ายเงินทุกวันพฤหัสครับคุณก็นับไปทุกวันพฤหัสทุกพฤหัสทุกพฤหัสไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้เป็นวันที่28นะตุลาคมนะครับอันนี้ก็คือ กลุ่มเหล่านี้นะครับและยังไม่รวมนะฮะอันนี้คือผมยังไม่ได้รวมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยนะครับที่จะได้นะครับซึ่งเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยสามารถเริ่มนะครับก็เริ่มใช้ได้แล้วนะครับ เริ่มจองที่พักจองโรงแรมเนี่ยได้ช่วง8ตุลานะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยคุณก็สามารถลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกันอะไรไว้ก่อนได้นะครับแล้วก็ถึง8ตุลาถ้าคุณฟังคลิปนี้ในช่วงวันที่8ตุลาหรือเลยไปแล้วนะครับก็สามารถจองสิทธิ์ได้เลยนะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์กันได้เลยนะครับสำหรับโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็ทัวร์เที่ยวไทยเหมือนกันก็สามารถเริ่มจัดการเรียบร้อยแล้วครับและนี่คือข้อมูลล่าสุดที่ผมนำมาฝากกันครับสรุปว่าใครจะได้เงินวันไหนบ้างนะครับถ้าเกิดคุณฟังตรงวันไหนไม่ทันนะครับก็ย้อนไปในช่วงเวลานั้นที่ผมพูดนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยพยายามจะสรุปให้อย่างรวดเร็วและให้ทุกท่านได้เห็นภาพรวมทั้งหมดว่าคุณจะได้เงินในวันไหนครับ อย่างไรก็ตามครับ ก็ลองดูครับว่าคุณได้รับเงินวันไหนนะครับอันนี้ก็คือสรุปตารางเงินเข้าเดือนตุลาคมนะครับของกลุ่มเหล่านี้นะครับถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเพิ่มเติมผมจะรีบแจ้งทุกท่านได้ทราบก่อนใครครับสำหรับวันนี้ครับถ้าเกิดมามีเยียวยาโครงการอื่นๆอีกเช่นโครงการที่จะเพิ่มเข้ามาอีกจากนี้เพิ่มจะเป็นโครงการขยายโครงการอะไรเก่าๆไหมนะครับเช่นเราชนะเราไม่ทิ้งกันหรือว่าม33วาระกันไหมถ้าเกิดมีผมก็จะแจ้งให้ภายในเดือนนี้เลยในระหว่างนั้นก็ติดตามช่องผมเอาไว้ครับผมจะมีคลิปใหม่ๆมาแจ้งให้ตลอดเวลาครับ ถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมหรือโครงการอะไรที่น่าสนใจอีกเดี๋ยวจะเอามาแจ้งให้ฟังครับสำหรับวันนี้ครับอย่างเช่นแบบ ถ้าอย่างเช่นมีหลายเดือนที่ผ่านมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาครับก็มี แจกเงินนะครับของมิตรทีนนะซึ่งมีอะไรแบบนี้เนี่ยเรื่อยๆเลยถ้ามีอีกเดี๋ยวผมแจ้งให้ฟังครับในระหว่างเดือนนี้นะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ